ดีครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการเอานัตสึกับเอลิสเนี่ยตัวใหม่แกะกล่องของเดือนนี้นะครับไปเล่น PVP กันนะหลังจากที่เราอยู่เพชรสองเนี่ยเราจะยืนเพชรสามเอ้ยเพชรสามจะตกลีกหรือยังไงคือจะยืนเพชรหนึ่งได้หรือเปล่านะก็ต้องไปดูกันนะก็จัดเกียร์ใหม่ในทีมเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับเกียร์นัตสึก็ยังเหมือนเดิมตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิม ไอฮิมาวริเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นพลังชีวิตแทนนะครับเพื่อที่จะได้อึดถึกทนนานมากขึ้นตัวนี้ก็ใส่เหมือนเดิมใส่เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้ก็เปลี่ยนนะครับจากตอนแรกใส่โล่ใช่ไหมเออ อันนี้เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมมาประมาณเกือบอาทิตย์ละอันนี้ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิมโอเคไปดูกันเลยนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเกียร์ทีละชิ้นสองชิ้นนะดูสถานการณ์นะครับว่าทีมเราโหแม่ง คือผมอ่ะเคยขึ้นเพชรหนึ่งไปแล้วเว้ยแต่ว่าผมอยากจะจบเพชรหนึ่งให้ได้ตลอดทุกสัปดาห์นะครับ แต่ก็มาดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาคือผมไปแพ้ให้กับทีมที่ ที่เป็นแบบ มีเกียร์วิ่งอ่ะเออลีกแบบนี้มีเกียร์วิ่งบ้าบอคอแตกโห นี่คือแบบเฮงซวยขนาดไหนต้องต้องรีกระดานไปเจอตัวคนที่มีทีมวิ่งอ่ะเกียร์วิ่งอ่ะ ดูดิโอ้โห เกียร์วิ่งแล้วไม่เกียร์วิ่งเอ้ยเกียร์วิ่งธรรมดาเกียร์วิ่งธรรมดานะผมเกียร์วิ่ง top ร้อยนะ โอ้โหดูเกียร์ยุคเอ้ยเกียร์ยุคเก่าเนี่ยแม่งโคตรดี อันนี้จาก collabo อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้นะผมไม่ได้มาเล่นตอนนี้นะแหม พอเกียร์ดีๆตัวดีๆเนี่ยผมก็จะเลิกเล่นไปซะส่วนใหญ่นะผมก็แปลกคนนะเนาะ ประมาณนี้นะก็จะแพ้ซะส่วนใหญ่นะทีมตั้งรับก็จะแพ้นะก็เป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าในลีกแบบนี้เนี่ยคนค่อยคัดทีมตีเป็นอยู่แล้วนะผมก็จะแพ้ ซะส่วนใหญ่ นะ โอเคมีทีมไหนน่าดูบ้างนะครับยังเหลือเวลาอีกหลายนาทีนะ ก็จะเอาไว้ท้ายๆประมาณสิบนาทีแล้วค่อยมาเล่นอีกตาหนึ่งนะเพื่อจะได้แน่ใจว่าเราจะไม่โดนตีตกลีกนะครับ โอเค คนนี้เนี่ยคือเขาเกียร์ดีมากนะครับ คือเขาน่าจะเจอบอทบอทบังคับแพ้คุณผู้ชมเคยได้ยินไหม เกมนี้มันมีคำว่าบอทบังคับแพ้ด้วยนะเพราะว่าเล่นอยู่ดีๆเนี่ยบอทมันก็ ตีเรามาตีเรามาดันเรามาดันเรามาทั้งๆที่ตัวมันก็ดูเหมือนจะกากกว่าเราเยอะนะเออแบบเนี้ยเกียร์ก็ดีกว่าตัวก็ดูพอๆกันใช่ไหมดี skill ก็มีเหมือนกันนะ เออตัวบินผมก็ไม่มีนะครับผมผมมีตัวการบินนะแต่เขาก็น่าจะใช้ทีมที่ไม่มีตัวบินอยู่แล้วมาสู้กับผมมาจริงไหมเนี่ยทีมเนี้ย จริงป่ะ แต่เขาแพ้ผมได้ยังไงไปดูกันนะครับทั้งๆที่ตัวมันก็ดีกว่าเยอะนะ อันนี้ผมงงเหมือนกันนะครับ ไม่เข้าใจ อยู่ดีๆมันแพ้บางทีก็หัวร้อนนะเราเล่นเล่นมาผ่านต้องหลายตาแล้วอ่ะ อีกแค่นิดเดียวจะขึ้นเป็นลีกเพชรลีกทองลีกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แม่งบอทบังคับแพ้โอ้โหโคตรเหลือเชื่อ ไม่รู้บอทมันหมั่นไส้เราหรือยังไงนะแต่ก็มันคงไม่มีหรอกอันนี้พูดพูดกวนตีนเฉยๆนะครับ เนี่ยเห็นไหม ตัวก็ดูพอๆกันตัวผมจะดูกว่ากากกว่าด้วยซ้ำนะเพราะทีมผมเนี่ย ถึงจะมี combo เยอะนะครับแต่ว่าทีมผมเกียร์กากกว่าเยอะนะผมเกียร์ไม่ค่อยดีนะ เออแต่เกียร์เขามีเจ็ดดาวที่ใส่กับตัวชนตัวอะไรดีกว่านะครับ เกียร์เจ็ดดาวจะได้ผลดีที่สุดก็ใส่กับตัวชนเนี่ยแหละนะ ตัวชนที่ยิ่งมีตัวป่วนด้วยเนี่ย มี skill ป่วนด้วยเนี่ยถือว่า สุดนะผมเนี่ยเห็นไหม เขาสู้ไม่ได้เลยนะ ทั้งที่เกียร์เขาก็ดีกว่าเยอะนะ เออ แปลก งงกับเกมนี่เหมือนกัน แต่ก็ช่างเถอะนะ เมื่อกี้นี่ผมเพิ่งตีมาแล้ว ผมอัดคลิปไว้แล้วไฟล์มันเสียไหม ไม่ได้เสียหรอก เสียงมันรบกวน โอเค ดูดิ อันนี้คือผมก็ชนะมาได้ยังไงเนี่ย ดูเกียร์เขาดิ แม่เจ้า อันนี้น่าจะเป็นเกียร์คริสต์มาสนะครับผมไม่รู้นะ อ่า ใช่ใช่ใช่ เกียร์คริสต์มาสมันก็เขียนอยู่นะ อืม ตัว buff ตัวอะไรก็น่าจะให้ตัวนี้ตัว buff เปล่าวะ ไม่ได้ buff แต่ก็มีติกินี่ มี มือโปร โอเคไปดูกันว่าผมชนะมาได้ยังไงนะ ยังเหลือเวลาอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะก็น่าจะผ่านนะ เพราะว่า ไอ้ลีกเพชรหนึ่งเนี่ยมันใช้แต้มประมาณ สองพันสี่ร้อย ก็ขึ้นไปเพชรหนึ่งได้แล้วนะครับ เออ อันนี้คือผมกดแบบจริงจังมากเลยนะ คือผมไม่มองทีมเลยนะ ไม่มองตัวที่อยู่ข้างบนเนี่ย เนี่ยผมไม่ เนี่ยผมไม่มองเลยนะ ตัวที่อยู่ข้างบนเนี่ย ผมจะมองแต่ตัวที่อยู่ข้างล่างอย่างเดียวนะ เพราะว่า ผมจะกดตัวตามสถานการณ์ ถ้าหากว่าผมเห็นว่าศัตรูใช้ไอเทมหรือมีแสงแถวๆเนี้ย มีแสงตรงขอบขอบจออะไรเงี้ย ผมก็อาจจะกดไอเทมได้ เพราะว่าผมรู้ว่าแสงอะไรเป็นไอเทมอะไรนะครับ แล้วก็ถึงผมจะไม่ได้ยินเสียงเนี่ย ผมก็ปิดเสียงเอาไว้เสียงเกมอะนะ แต่ผมก็ยังเห็นแสงอยู่ดีนะครับ เนี่ย ผมก็จะใช้ เอ้ย จะใช้ จะใช้ไอเทมได้ทันนะครับ แต่ว่าไอเทมพายุเนี่ยคือเป็นไอเทมที่ผมจะไม่ใช้ ทันทีนะ เพราะว่าจะดูสถานการณ์ก่อน ถ้าหากว่าเราควรพัดเลยเนี่ยเราก็พัดเลย เห็นปะ อันนี้คือบอทฉลาดเกินนะครับ ใช้โล่ เออ นะ นี่คือใช้น้ำแข็งฟรีซไปแล้วก็ยิงจรวดไปนะครับ แต่บอทมันก็เหมือนจะรู้ทันเกมนะ ก็ผ่านมาได้นะครับ โอเค นี่ถือว่าดีนะ ถ้าหากว่ามาแพ้ตั้งแต่เข้ามาเล่นเกมนี้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเหมือนกัน ทีม อุตส่าห์พัฒนามาขนาดนี้ยังมาแพ้นะ เมื่อกี้ก็เป็นตาแรกแล้วผมเพิ่งจะเข้าเกมมาได้ไม่ถึงสิบนาทีเลยนะครับ โอเค เรามาคัดทีมตีกันดีกว่านะ ถามว่าทำไมเราถึงรู้ว่าเราชนะนะครับ ก็ใช้สัญชาตญาณแล้วก็ดูศักยภาพ ถ้าเขาเขามีศักยภาพเยอะนี่แสดงว่าเขาเล่นมานานนะครับ การอัปเกรดก็น่าจะดีกว่าเรานะ แล้วก็ในเรื่องของการปล่อยตัวต่างๆ การจัดเกมก็น่าจะเก่งแล้วนะ ถ้าว่ามีศักยภาพเยอะนะ แต่นี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่ผมไม่สู้นะ เพราะว่ามีติกิ เอ้ยไม่ใช่มีติกิ มีเจสสิก้าแสงนะ ผมไม่อยากสู้เจสสิก้าตอนลีกแบบนี้นะ เพราะว่าเจสสิก้ามันตีทีเดียวตายได้เลยนะครับ เจสสิก้ามันโหดมาก กองหลังผมแทบไม่ได้ยืนเลยนะครับ เออ เมเรลดัสก็เหมือนกัน เมเรลดัสเนี่ยจะจะเลี่ยงนะครับ ถ้าว่าเป็นไปได้นะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย อันนี้คือ มันเป็นแทบจะเป็นไปไม่ได้ครับ ที่จะโอ้โหเป็นไปได้แล้ว คือในลีกแบบนี้นะครับ คนเขาจะแย่งกันขึ้นเป็นอยู่เพชรหนึ่งตลอดหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นลีกที่คนอยู่กันเยอะที่สุดนะครับ เป็นลีกที่อยู่คงที่ที่สุดไม่ค่อยมีใครจะตกเพชรหนึ่ง คนที่ตกจาก master มาก็จะมาอยู่เพชรหนึ่งนะครับ แล้วบางทีเขาก็ไม่ได้เล่นนะครับ ก็จะลำบากเราเนี่ยแหละ เราคนที่มาเล่นเนี่ย นะ เราก็จะมาเจอคนที่มีเกียร์วิ่งอ่ะ บ้าบอคอแตกนะครับ มีเกียร์วิ่ง ผมให้ดูไปหรือยังมีเกียร์วิ่ง น่าจะยังนะ เพราะว่าผมอัดคลิปใหม่ก็งงๆหน่อยนะว่าเราให้ดูอะไรไปบ้างแล้ว อันนี้คือผมกดแบบใช้สัญชาตญาณล้วนๆเลยนะ คือไม่ได้มองทีมข้างบนนะ มองแต่ตัวที่กดอย่างเดียวว่าเราต้องกดตัวอะไรต่อไปนะครับ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย บ้าบอ มันต้องใช้ห้าร้อยหรอวะเนี่ย เฮ้ย จะเบนละ ยังไงก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ยังเหลือเวลาอยู่นะครับ อีก ยี่สิบ นาที โอ้โห ขอบคุณมากเลย ไอคนที่โปรนี่ก็ดีอย่างนี้นี่เองใช่ไหม คนที่โปรนี่ก็คือมาแบบมาช่วยเหลือเราในยามที่เราลำบากแบบนี้แหละ คนที่โปรนะ แต่ถ้ามันมาตีเรานี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เราก็จะหัวร้อน แต่พอเรามาเจอโปรเราก็จะยิ้มหน้าบาน <laughs> ประมาณนั้นอ่ะ เออ นะครับ โอ้โห เขายังอุตส่าห์ซื้อป้อม ป้อมเป็ดนี่เนี่ย ป้อมเมอรี่ใช่ปะ ชื่อเมอรี่ป่าวะในตัวเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็น่าจะชื่อเมอรี่นั่นแหละ ผมก็ลืมๆแล้วนะ โอเค น่าจะขึ้นไปเพชรหนึ่งได้ไม่ยาก นะ ถ้า โอ้โห โอ้ น่าจะมี ความเป็นไปได้อยู่นะครับ เอามาเอาใจช่วยผมกันนิดหน่อยแล้วกัน เฮ้ย คือมันมีดาวินชี ถ้าหากว่าเราไม่ใส่ดาวินชีมาแทนตัวใดตัวหนึ่งนี่ ต้องใส่ดาวินชีนะ ผม ผม ผมคิดว่าผมน่าจะแพ้นะ ถ้าหากว่าไม่ ไม่ใส่ดาวินชีเข้าไปเนี่ย นะ เพราะว่าดาวินชีนี่ในลีกแบบนี้สำคัญมากนะครับ มันจะก๊อปตัวที่เราไม่มีหรือตัวที่โกงๆของฝั่งเขามาได้นะ ผมก็จะแทนตัวโยมินะครับ โอเค มาดูซิว่าการแทนโยมิของผมเนี่ยจะดี มีประโยชน์ มีสาระมากแค่ไหนนะ ไปดูกันเลยนะครับ จริงๆผมก็ไม่อยากแทนโยมิหรอกนะ เพราะว่าโยมิก็เป็นตัว damage ธาตุมืดนะ เอาไว้จัดการเจสสิก้า แต่โดยภาพรวมเนี่ยผมก็ยังจะต้องใช้อยู่ดีนะ เขาปล่อยตัวบินมาหรือยัง ถ้ายังไม่ปล่อยเนี่ยก็ไม่ต้องปล่อยตัวการบินนะครับ เดี๋ยวตายนะ อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าว่าเขาไม่ปล่อยตัวบินมาเนี่ย หรือตัวบินยังไม่ถึงครึ่งทางของ map เนี่ยก็ไม่ต้องปล่อยตัวการบินครับ มันเปลืองนะ หรือตัวบินไอ้ตัวการบินของเราจะตายเอา มันจะเปลืองแร่เปล่าๆนะครับ เพราะว่าตัวการบินส่วนใหญ่คงไม่มีไซส์ เอ้ย คงไม่มีไซส์ ทำไมพูดไม่ชัดบ่อยจังวะ เป็นไร เออ คงไม่มีใครใส่แบบเกียร์พลังชีวิตให้กับตัวการบินอยู่แล้วใช่ป่ะล่ะ เออ นะครับ เพราะงั้นเนี่ย โอ้โห ทำไมทีมเขามันอะไรกันเนี่ย โอ้โห เป็นการปล่อยเจอไอ อะไรลูกไฟแบบไม่มีประโยชน์เลยนะครับเนี่ย เป็นการปล่อยที่ไร้สาระมากๆ ผมน่าจะแพ้นะ ถ้าว่าผมเจาะเจสสิก้าเขาไม่ตาย หรือ ทีมผมเนี่ย โอ้แพ้แน่ๆ เพราะโดนดาวินชีมัน ดาวินชีเนี่ยมันก๊อปทะลุไอเทมอมตะนะครับ ไอเทมอมตะนะ ไม่ใช่โล่ ไม่ใช่ skill ของ Ranger นะ ไอเทมเลยเนี่ย นะ ก็ยังดีที่ผ่านมาได้นะครับ โอเค อันนี้ผม คือแบบต้องใช้สมาธิขั้นสูงสุดเลยนะเนี่ยของชีวิตผมในตอนนี้เนี่ย เออ ไม่เคยจริงจังอะไรมากกว่าเกม ไลน์เรนเจอร์ อีกแล้วนะ เออ นะ โอเค ก็ถือว่าฉลุย เรียบร้อยในที่สุด ก็เฮ้ย ตัวมง มงเป็นพรีเซนเตอร์นะ เป็นพรีเซนเตอร์ในลีกเพชรหนึ่งนะ ทำไมต้องเป็นมงตัวนี้หน้าตามาดูแบบไม่ไม่สมควรไม่คู่ควรเออ แต่ในอดีตนะครับผม คือไม่รู้นะว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า แต่ว่าในเท่าที่ผมจำได้เนี่ย มงสุดเจ๋งหรือมงที่คุณเห็นอยู่เนี่ย อันนี้คือไม่ใช่ไม่ได้ชื่อมงสุดเจ๋งหรอก มงสุดเจ๋งเนี่ยคือชื่อมงในตอนที่มันเป็นร่างแปดดาวครับ ซึ่งเป็นตัวที่ยอดฮิตมากในสมัยก่อน สมัยก่อนเนี่ยตอนแปดดาวออกมาใหม่ๆเนี่ยหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดเนี่ยออกมาใหม่ๆนะเป็นโห คนใช้กันทั่วบ้านทั่วเมือง ถ้าใครไม่มีมงอะเชยมากครับ แพ้อยู่ในลีกสูงๆไม่ได้เลยนะ ถ้าใครไม่มีมง นอกจากมันจะอึดถึกทนแล้วมันยังมี damage skill ที่แรงมากๆในสมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนไม่ค่อยมีตัว buff โล่เท่าไหร่หรอกนะครับ นอกจากเทพีอ่างอาบน้ำเนี่ยก็เป็นตัว buff โล่ที่ ครอบคลุมนะครับ สมัยก่อนเนี่ยมันแทบไม่มีเลยนะตัว buff โล่นะครับ น่าจะมาก่อนตัวอีวานเกเลียนอีกนะเทพีอ่างอาบน้ำนะครับ อย่าตีผมเหรอ อันนี้ผมผมผม ทำไมพูดไปชัดวะ เออผมเคยเจอแล้วนะไอ้คนนี้เนี่ยมัน เก่งนะผมเก่งผมสู้ไม่ได้นะครับ โอเคเราไปดูคนนี้หน่อยนะครับ คนที่ผมแพ้เพราะว่ามีเกียร์วิ่ง อยู่ไหนผมจำได้อยู่แล้วนะครับ คนนี้เลยนะ คือผมก็ยังหน้าด้านสู้เขาเนาะทั้งที่เขาก็เลเวลห้าสิบแปด ตำนานเลเวลห้าสิบแปดนะครับ ก็ยังหน้าด้านไปสู้เขาอะสุดท้ายเป็นไงโดนเขาตบเกรียนแตกเลยเห็นไหม แพ้นะครับ นอกจากเกียร์วิ่งก็ยังมีเกียร์โคโลโบที่โคตรโกงนะ โหแล้วไม่ได้ไม่ได้มีชิ้นเดียวเลยนะ มีมีเป็นสิบอะโหแม่ง ดูดิ อย่างโกงนี่แล้วดูเกียร์ฮาโลวีน อันนี้เกียร์แจกฟรีนะครับ เกียร์ฮาโลวีนแจกฟรี สมัยก่อนแจกของโคตรดีนะ เออ นี่คือเกียร์โคโลโบเหมือนกันนะครับ โอ้โห แม่ง ทำไมเรามาเล่นไม่ทันในยุคโคโลโบโหดๆวะเนี่ยไอเกียร์นี้เป็นเกียร์ออก skill ใช่ไหม โอ้โห คือผมเคยได้นะสมัยก่อนเนี้ยมันน่าจะมา ตอนโคโลโบของ ก่อนหน้าของคิริวมั้ง นะ ผมจำไม่ได้แต่ที่แน่ผมจำได้ผมเคยใส่ให้กับตัว ตัวบัฟตัวแจกฟรีของโคลาโบคิริวอะ ไม่รู้ว่าของคิริวหรือว่าของ ไอ้นั่น ไอ้ตัวทนายเอส ไมค์เอ็ดเวิร์ดหรือยังไงไม่รู้แม่งช่างช่างแม่งเถอะนะ โอเคมาดูคนนี้ดีกว่าว่าเราแพ้ได้ยังไงเออเราชนะว่าได้ยังไงนะ โอเคเกียร์ทูดีน่าจะดูไปแล้วนะผมน่าจะเวอร์เวอร์เองนะครับ โอเคก็บรรลุนะครับผมเพชรหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรนอกจากผมจะไปเล่นนอกรอบนะครับอีกประมาณห้านาทีสุดท้ายผมก็จะมาเล่นอีกตาหนึ่งเพื่อที่จะ ให้มีความชัวร์นะครับว่าผมจะไม่ตกจากเพชรหนึ่งนะ หรือไม่ผมก็อาจจะเล่นเลยตานี้ โอ้ผมก็น่าจะเล่นไม่ผ่านแล้วล่ะ ถ้าเล่นก็มีแต่จะไปแพ้เปล่าๆนะครับ โอเคศักยภาพเขาบวกเยอะนะ โอเคครับเราจะมาเล่นวัดใจกันเป็นครั้งสุดท้าย ทีมนี้ไม่มีตัวบินนะครับ เอาตัวนี้ไปเลยเลเวลเก้าสิบเก้า ไปเลยเลเวลเก้าสิบเก้าก็เหมือนเลเวลเก้าอ่ะนะไปก็ตายออกมาก็ตายไม่ได้ไม่ได้ช่วยอะไรเลยผู้พิทักษ์เนี่ย นะเหมือนมาตายฟรีอ่ะเหมือนมาให้เสียเวลาในการกดประมาณเสี้ยววิอ่ะ เออไม่ได้มีประโยชน์เลย นอกจากจะเอามาเล่นเพื่อที่จะเอาเกียร์ซะมากกว่าไอ้ตัวพวกนั้น อืมน่าจะแพ้นะดูจากสารรูปแล้วเขาโดดพลาดพลาดพลาดอย่างเดียว ทีมผมทำอะไรบ้างเนี่ยก๊อปเข้ามาบ้างหรือเปล่าเนี่ย ยังดีนะที่เขาไม่มีดาวินชีนะเพราะว่าถ้ามีดาวินชีเนี่ยผมก็คงยับไปแล้วล่ะ โอ้ยแพ้ครับยังไงก็แพ้นะ คือทำไมคุณผู้ชมก็อาจจะบอกว่าโถทำไมมึงสิ้นหวังบ่อยแท้วะเนี่ยเห็นมึงกูมาดูคลิปมึงทีไรก็เอาแต่บอกว่าแพ้แพ้แพ้อย่างเดียวเลยวะ คือผมไม่ได้สิ้นหวังนะแต่ว่าที่ผมพูดว่าแพ้เนี่ยคือ พูดเผื่อไปเฉยๆนะครับเผื่อชนะแล้วจะได้ดูไม่เหลิงเกินไปเข้าใจป่ะ ถ้าหากว่าพูดว่าชนะแน่นอนแล้วถ้ามาแพ้หน้าซีดแน่นอนนะเพราะงั้นเนี่ยผมก็จะพูดคำว่าแพ้แพ้แพ้อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็แพ้เดี๋ยวก็แพ้ แต่ก็เหมือนถ่อมตนหน่อยๆอะไรเงี้ยจะได้ไม่ไม่ได้ชินกับนิสัยที่ว่าอวดดีอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เป็นคนกลางๆอะไรอย่างนั้นนะครับมันก็จะได้ดู โอเคนะฝึกฝนตัวเองไปนะครับ ก็โอเคผ่านมาได้เรียบร้อยนะ โอเคคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ดูเหมือนจะเป็นคลิปที่ยาวที่สุดเท่าที่ผมเคยอัดมานะครับ ก็ขอสวัสดีนะคนที่แวะมาดูนะครับจนจบเลยก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมได้ดีมากเลยในการดูจนจบนะครับก็กดไลค์เป็นด้วยกดไลค์ด้วยก็ได้นะผมก็ผมจะได้เสียงชัดขึ้นนะอันนี้ผมพูดจริงนะถ้าใครกดไลค์เยอะเนี่ยยิ่งมียอดไลค์เยอะเนี่ยผมก็จะพูดชัดขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าผมจะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะผมจะไม่กินโค้กไว้ง่ายๆมันจะได้ไม่เจ็บคอนะโอเคสวัสดีครับผม